This is Digital Tips Podcast. Listen for your futures.
ใช้ Hashtag อย่างไรให้มีประสิทธิภาพ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Digital Tips Podcast นะคะ ใน EP นี้เนี่ยทิปมาชวนคุยในเรื่องของการทำ Hashtag Marketing นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องที่ใหม่นะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ก็ยังควรจะเอามาคุยกันอยู่ดี เพราะว่า จากประสบการณ์นะคะ ช่วงนี้มีโอกาสได้เข้าไปดูธุรกิจต่างๆเยอะนะคะ มีโอกาสทำ corporate training นะคะ มีโอกาสได้เจอลูกค้าที่เป็น consult เยอะนะคะ ซึ่งในช่วงหลังเนี่ยเราก็เริ่มได้เห็นนะคะว่าเอ๊ะเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยก็มีธุรกิจทุกไซส์ทุกขนาดเลย ตั้งแต่ SME ไปจนถึง corporate ใหญ่ๆ ที่บางครั้งเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ใช้ประโยชน์จากเรื่องของ hashtag อย่างเต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นใน EP นี้ก็เลยมาชวนคุยเรื่องนี้กันนะคะ ว่าในฐานะเจ้าของธุรกิจในฐานะนักการตลาดนะคะ วันนี้เนี่ยจะได้กลับไปเป็น checklist นะสำรวจตัวเองเบาๆนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ใช้ hashtag เนี่ยได้อย่างถูกต้องเหมาะสมแล้วหรือยังนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องมาคุยกันก่อนว่าเอ๊ะแล้วทำไมต้องใช้ hashtag ด้วย มันจำเป็นไหม มันต้องใช้ทุกโพสต์ไหมนะคะ ต้องใส่ทุกอันหรือเปล่านะคะคำตอบก็คือว่าประโยชน์หลักๆเลยของ hashtag ไม่นับเรื่องการเน้นคำให้มันเป็นสีอื่น หรือว่าเน้นคำให้เด่นขึ้นเนี่ยนะคะ ประโยชน์หลักๆของมันเนี่ยก็อยู่ที่เรื่องของ discoverable นะคะ คือการทำโพสต์ของเราเนี่ยให้มันถูกค้นพบได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ มันเป็นการช่วยสร้าง conversation ให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปคุยกับกลุ่มคนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงหลายๆ ครั้งเนี่ยการใช้ hashtag ก็มีส่วนที่จะทำให้โพสต์ของเราเนี่ยได้ reach ดีขึ้นได้ awareness ดีขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่เราเข้าไปจอยใน conversation ที่มันอาจจะกำลัง trending อยู่นะคะ เป็น hashtag ที่ popular อยู่ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะในส่วนนี้เนาะ ทีนี้ เข้าใจเรื่องของประโยชน์ของการใช้ hashtag ไปแล้วนะคะ เรามาดูซิว่าเอ๊ะแล้วมันมีประเภทของ hashtag แบบไหนได้บ้างนะ ที่แบรนด์ของฉันหรือว่าสินค้าของฉันเนี่ยควรจะต้อง jump in เข้าไปหรือว่าควรจะต้องใช้นะคะเรามาดูกัน อันแรกเลยก็คือ branded hashtag นะคะ หรือว่า hashtag ของแบรนด์นั่นเองนะคะ hashtag ของแบรนด์เนี่ยไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะ แน่นอนยี่ห้อของคุณ แบรนด์ของคุณ สโลแกนของคุณนะคะ อะไรก็ตามที่มันบ่งบอกความเป็นคุณนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือ hashtag ของแบรนด์ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมติว่า เราคือ dealer รถยนต์นะคะ เราก็อาจจะใช้ hashtag ที่เป็น hashtag ของยี่ห้อรถ หรือว่ารุ่นรถที่เราจำหน่ายอยู่ก็ได้นะคะ หรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีสโลแกนเฉพาะของร้านเรา ก็สามารถใส่ได้เช่นกัน ตัวนี้คือ branded hashtag นะคะ แอบกระซิบไว้ว่าเจ้าตัว brand hashtag เนี่ยเป็น1 hashtag ที่ถ้าเป็นไปได้ควรใส่ทุกโพสต์นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะ ควรใส่ทุกโพสต์นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ branding ของเราเนี่ยติดไปด้วยกับเนื้อคอนเทนต์นะคะ อันที่2นะคะ นอกจากตัว brand hashtag แล้วเนี่ย ก็คือพวก keyword hashtag นะคะ keyword hashtag คืออะไร ลองนึกภาพว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะมีใครสักคนหนึ่งเขา search หาสินค้าของเรา เขาจะใช้คำว่าอะไรยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าทิปเป็นร้านคาเฟ่เนาะทิปมีกาแฟสด มีเครื่องดื่ม มีแพนเค้กนะคะ แน่นอนคนที่จะเป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยเวลาที่เขา search เขาอาจจะ search คำว่าคาเฟ่เขาอาจจะ search คำว่า coffee เขาอาจจะ search คำว่า cafe hopping อะไรแบบนี้นะคะ ก็ลองนึกดูแพนเค้กอะไรแบบนี้นะคะ หรือสมมุติเราเป็นหม้อทอดไร้น้ำมัน แน่นอนนะคะเวลาคน search เนี่ยก็จะ search เช่นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ air fryer อะไรแบบนี้ หรืออาจจะ search เป็นยี่ห้อนะคะ ตัวนี้ก็คือการใส่ keyword ดักเอาไว้เพื่อที่ว่าสมมติเล่นๆ เกิดวันนี้ที่ต้องการจะซื้อหม้อทอดไร้น้ำมัน โดยที่ไม่ได้มีแบรนด์ไหนที่เป็นแบบ specific ไว้นะคะ ที่อาจจะไป search เล่นๆใน Facebook ใน IG หาหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็แน่นอนถ้าเราใส่แฮชแท็กไว้เนี่ยก็มีโอกาสที่เขาจะได้เจอแบรนด์ของเราได้ด้วยนะคะ อันนี้คือ keyword เนาะดังนั้นเนี่ยอาจจะต้อง research กันนิดนึง บางคนบอกว่า เอ๊ะ แล้วธุรกิจของฉันนะคะเราควรจะใช้ keyword อะไรบ้างนะคะคำแนะนำก็คือว่าลองไป research ในตลาดดูนะคะ ลองไปดูซิว่าแบรนด์อื่นๆที่ใกล้เคียงกัน เขาใช้ keyword อะไรนะคะ เขาใช้คำว่าอะไร ลองไปดูผู้นำในตลาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียที่สามารถให้เราเนี่ยนึกแฮชแท็กที่เป็น keyword ออกได้นะคะ อันที่3นะคะก็คือพวก special keyword ต่างๆ ทิปใช้คำว่า special keyword ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันรวบรวมเอาหลายหมู่เหมือนกันนะคะ เช่น 1 คือ trending keyword trending keyword เนี่ยหรือว่า trending hashtag ก็คือพวก hashtag ที่มันกำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ อะไรดีล่ะ เช่นอาจจะเป็นข่าวบางข่าวนะคะ หรือว่าเป็นอะไรที่คนกำลังฮอตฮิตกันอยู่นะคะ เป็นเรื่องของอาจจะเป็นเทรนด์อย่างช่วงที่ผ่านมาเจนนุ่นโบส้มหยุดเลยแบบนี้ แต่วงเล็บนะคะ มันก็ควรจะเป็นสิ่งที่ relate คือเป็นคอนเทนต์ที่ relate กับแบรนด์ของเราด้วยนะคะ อย่างบางคน jump in เข้าไปในพวก trending keyword ต่างๆ เนี่ย เวลาคนกดเข้ามาดูเนี่ย ถ้าสมมติว่าคอนเทนต์เรามันไม่ได้ relate กับเรื่องนั้นเลยเนี่ย ดีไม่ดีอาจจะโดนว่าก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ เรื่องที่ 2 คือ campaign keyword เช่นนะคะสมมติช่วงนี้เนี่ยเราเล่นแคมเปญอยู่เป็นแคมเปญเป็น challenge ต่างๆ เราก็ใส่แฮชแท็กพวกนี้ไว้ก็ได้นะคะ หรือมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าอะไรดีล่ะ เป็นอีเวนต์นะคะกำลังจะมีอีเวนต์อยู่อะไรแบบนี้ก็ใช้แฮชแท็กเป็นอีเวนต์เป็นอีเวนต์ก็ได้นะคะ ดังนั้นพวกนี้นะหรือบางคนจะใส่แฮชแท็กเป็น holiday อ่ะ holiday ก็ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องลองดูคือบางครั้งแฮชแท็กเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องใช้เป็นแบบเซตนี้ แล้วก็ fix เซตนี้ไปตลอดเวลา มันสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ตามเทศกาลตามโอกาส ตามคอนเทนต์ที่เราเขียนนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยสมมติเราเขียนคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 อาจจะมีแฮชแท็กที่เกี่ยวกับโควิด -19 ไหมอ่ะอันนี้ก็ดูได้เลยตามความเหมาะสมนะคะ ทีนี้พอเข้าใจเรื่องของการใช้แฮชแท็กแล้วหลายๆคนก็จะบอกว่า อ๋อโอเค เข้าใจแล้วนะ แต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงจะวัดผลได้อย่างไรนะคะ วิธีการในการจะวัดผลแฮชแท็กนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย มันก็มี key metrics ที่เราสามารถจะดูได้นะคะ3 metrics ด้วยกัน อันแรกเลยก็คือดูเรื่องของ engagement ที่เกิดขึ้นนะคะ engagement ในที่นี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น mention นะคะ หรือการที่มีคนมาตามใช้ hashtag เดียวกับเรา หรือมีคน mention hashtag เรา อันนี้ถือว่าเจ๋งมากนะคะ มันจะแปลว่า เฮ้ย hashtag ของเราเนี่ยเป็น hashtag ที่น่าจดจำ เป็น hashtag ที่ควรค่าต่อการแชร์ต่อการพูดต่อนะคะ อันนี้ก็ถือว่าดีนะคะอันที่2เลยคือดูยอดวิวซิ ลองเปรียบเทียบดูว่าก่อนจะใช้ hashtag กับหลังใช้ hashtag นะคะมันมียอดวิวที่แตกต่างไปอย่างไร เช่น สมัยก่อนไม่ใช้ hashtag เลย average view per clip หรือว่า per post เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ แล้วพอตอนหลังมาเริ่มใช้ hashtag เรามาดูซินะคะ1สัปดาห์ 2 สัปดาห์ ยอดวิวเราเพิ่มขึ้นไหม สมมุติว่าถ้ายังไม่เพิ่มนะคะสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คืออาจจะต้อง research เพิ่มนะคะ จะต้องลองแบบ revise ตัว strategy ดูว่าเอ้ย hashtag ที่เราใช้เนี่ยมันถูกหรือเปล่านะคะ อย่างถ้าเป็น IG เราสามารถจะดู insight ได้เลยว่ามีคนที่เข้ามา follow เราจาก hashtag เนี่ยเพิ่มขึ้นได้เท่าไหร่อ่ะอันนี้ก็น่าสนใจนะคะ สุดท้ายเลยนะคะอีก key metrics หนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของจำนวน follower นะคะ ลองดูซิว่า สมมุติสมัยก่อนไม่ใช่ hashtag เลย follower อาจจะโตขึ้นนะคะสัปดาห์หนึ่ง10%พอมาใช้ hashtag แล้วมันก็ suppose ที่จะต้องโตขึ้น เช่นจาก 10%อาจจะกลายเป็น 15%หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ต้องคอยมอนิเตอร์ด้วย เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าใช้ hashtag มาแล้ว การเติบโตของ follower ไม่มีเลย หรือเท่าเดิมนะคะ อันนี้เราก็จะต้องมาทำพวก keyword analysis กันเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ก็น่าจะพอเห็นไอเดียนะคะ ดังนั้นเนี่ยเหมือนที่ทิปบอกนะคะ ลองกลับไปทบทวนดูนะคะ ลองกลับไปดูโพสต์ของเราซินะคะ ลองกลับไปดูคอนเทนต์ของเราซิที่ผ่านมาเราใช้ hashtag อย่างไรนะคะ เราใช้ hashtag เหมาะสมไหมนะคะจำนวนของ hashtag ที่คิดว่า ดูได้ตามความเหมาะสมนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องกระหน่ำใส่ hashtag แบบโอ้โหอย่าง IG เขาให้ 30 hashtag ก็ใส่ 30 hashtag อาจจะไม่ได้จำเป็นนะคะ เราเลือกใช้ที่เหมาะสม แล้วก็เลือกใช้ที่มัน relate กับธุรกิจเรามากที่สุด น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะคะ และนี่ก็คือ Digital Tip Podcast ใน EP นี้นะคะ หวังว่าจะเป็นเนื้อหาที่มีประโยชน์กับทุกท่านด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าอยากจะให้ทิปคุยเรื่องอะไรก็สามารถจะ inbox เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ฝากทิ้งท้ายไว้กับคอร์ส OBM นะคะ Online Business Mastery นะคะสำหรับใครก็ตามที่อยากจะขายของออนไลน์ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง มีสินค้าในใจเต็มไปหมดเลย หนูจะขายตัวไหนดีนะคะ สอนตั้งแต่การหาสินค้า การวิเคราะห์ตลาด การวิเคราะห์เรื่องของ pricing strategy นะคะ การทำโปรโมชั่น สอนทุกเรื่องที่เป็น thinking หมดเลย แล้วก็ต้องแอบบอกว่าคอร์สนี้การบ้านเยอะมากนะคะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ที่ทุกๆช่องทางของ Digital Tips นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ
This is Digital Tips Podcast. Listen for your futures.